สวัสดีครับ ผมท็อตสุทธิพงษ์นาคแดงกับรายการ IPM Entertain นะครับ ตอนนี้ท็อตก็อยู่ในงานมอบรางวัลนาคเนศและ Top Brand Award นะครับ ภายในงานจะมีดารานักแสดงและแขกผู้มีเกียรติท่านใดมารับรางวัลบ้างนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
นิชาภา วิลสันสุดปลื้มผลิตภัณฑ์ ANRRO ได้รับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท ANRRO Industry จำกัด เริ่มก่อตั้งในปี สองพันสิบหก ในประเทศไทย โดยเป็นผู้ผลิตสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีน ภายใต้ชื่อแบรนด์ ANRRO ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสมาร์ทโฮมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อตอบสนองกับผู้ที่ใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น และเธอก็มีคติในการทำงานที่ว่า ความรวดเร็วเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จของธุรกิจในอนาคต
ก็อ่ารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่เอ่อได้เอ่อมีผลิตภัณฑ์แล้วก็เอ่อทางเราจะเอ่อเป็นตัวอย่างแล้วก็พัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมากขึ้นให้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ สินค้าของคุณนิชภาเป็นประมาณไหนคะ
ก็สินค้าของเรานะคะเป็นอ่าท่อน้ำอ่า พี พี อาร์ นะคะที่เป็นผลิตแล้วก็แบรนด์แรกของประเทศไทยค่ะแล้วก็มี Smart Home Product นะคะที่เป็นอ่า Smart Home ในแบรนด์ของเราเองซึ่งทางเราเป็นโรงงานผลิตค่ะ
โปรเจกต์ในปีนี้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็โปรเจกต์ในปีนี้ก็จะมีอ่าโรงพยาบาลอ่ากรุงเทพพระรามเก้านะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของท่อเราแล้วก็โปรเจกต์คอนโดมิเนียมต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะจากจากที่ดำเนินงานมาแล้วรางวัลนี้เป็นความภาคภูมิใจของคุณนิชภาแค่ไหนคะ
ก็เอ่อเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากค่ะในในปีนี้นะคะแล้วก็ในปีต่อๆไปก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
วางเป้าหมายในปีนี้และปีหน้าไว้ยังไงบ้างคะด้วยยอดขาย
ก็เป้าหมายในปีนี้ก็น่าจะสักหนึ่งร้อยล้านนะคะค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากสุดท้ายว่าจะติดต่อได้ที่ไหนยังไงค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะคะสินค้าของเรานะคะเอ่อติดต่อได้จากบริษัท ANRRO Industry จำกัดนะคะอ่าอยู่ที่ศรีราชานะคะเอ่อถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น อาร์ โอ ดอท คอม ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ท็อตและทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ